โจ๋อุดรไล่ยิงเด็ก 14 เสียชีวิต ช่วงเย็นวันที่ 1 เมษายน น้องอาร์มช่วยครอบครัวขนของเพื่อที่จะไปขายของที่ตลาด จากนั้นจึงบอกแม่ว่าจะพาเพื่อนไปเอาตังค์กับตาที่บ้าน ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ไป มีรถจักรยานยนต์สองคันไล่กวดน้องอาร์มและเพื่อนๆ จนไปถึงซอยตัน เด็กกลุ่มเหล่านั้นจึงก่อเหตุยิงที่ศีรษะน้องอาร์มจนเสียชีวิต เพื่อนของน้องอาร์มรีบโทรบอกแม่น้องอาร์มว่าน้องอาร์มถูกยิง เมื่อแม่ทราบข่าว แม่ตกใจและเสียใจมาก แม่จึงไปสอบถามเพื่อนรุ่นพี่น้องอาร์มบอกว่าจริงๆ น้องอาร์มไม่เกี่ยวกับวัยรุ่นที่ยิงเลย แต่วัยรุ่นพวกนั้นมีเรื่องกับรุ่นพี่ แต่แค่เห็นน้องอาร์มไปกับกลุ่มรุ่นพี่ จึงคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน จึงแก้แค้นและยิงโชว์ให้เป็นตัวอย่าง ด้านยายน้องอาร์มกล่าวทั้งน้ำตาว่า น้องเป็นเด็กดี เป็นเด็กขี้เล่น ใช้งานง่าย ทำงานทุกอย่าง ชอบทำงานบ้าน ยายรักหลานคนนี้มาก เมื่อวานตอน 5 โมงยังกินข้าวด้วยกันอยู่เลย ไม่คิดว่าจะเป็นการกินข้าวร่วมกันครั้งสุดท้าย ส่วนคนที่ทำน้อง ยายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แม้จะได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน ก็ซื้อชีวิตหลานกลับมาไม่ได้ ไม่ให้อภัยเด็ดขาด ล่าสุดตำรวจจับนายตัง อายุ 16 ปี มือยิง และนายนา อายุ 15 ปี คนขี่รถจักรยานยนต์ รับสารภาพแล้ว ส่วนอีก 3 คนที่เหลือยังให้การปฏิเสธ ตำรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืน ลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์ ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา ร่วมกันพยายามฆ่า และครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในเมือง กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดสรุปข่าวดังจาก AI